ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬ อยากพาท่านผู้ชมมาชม งานก่อเสาสะพานในลำน้ำโขง นะครับท่านผู้ชมก็หลายวันแล้วบ่าวบึงกาฬไม่ได้ตามมา งานมาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันวันนี้ก็ ตามมาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับว่างาน หล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงไปถึงไหนยังไงนะครับท่านผู้ชม ก็ยังไม่ไปถึงไหนนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ถ้าจะไปถึงไหนก็คงจะมีตัว ที่เขาทำสะพานไป กลางลำน้ำโขงนี่ครับก็ยาวไปได้ไกลพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนี่ตัวนี้นะครับสะพานที่อยู่ซ้ายมือนี้นะครับท่านผู้ชม ลงไปลึกถึงกลางลำน้ำโขงแล้วครับท่านผู้ชม เขาก็ไม่ได้ไปไกล ถึงขนาดข้ามฝั่งทางโน้นนะครับจะไปแค่ตรงที่ จะไปชนตัวตอม่อข้างหน้านี่ก็จบนะครับเพราะว่าตรงตอม่อนั่นก็จะเป็นอีกเสาหนึ่งนะครับ ตอม่อข้างหน้าที่มองเห็นนั่นนะครับท่านผู้ชมที่มองเห็นเมื่อกี้นะ ก็จะเป็นเสาอีกต้นหนึ่งที่ลำน้ำโขง ก็คงจะไปถึงแค่นี้ครับสำหรับตัวสะพานนี่นะ ต้องทำอย่างหนาแน่นเลยครับท่านผู้ชมไม่งั้นรถแมคโคร2ตัว3ตัวก็คงลงไปตายไม่ได้นะครับ อย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับถ้าไปชนตรง ตอหม้อที่สีเขียวนั้นก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวสะพานก็ไปถึงแค่นี้นะครับสำหรับตัวฝั่งประเทศไทยนะ ฝั่งประเทศลาวก็โน้นนะครับเรือลอยลำอยู่โน้น ของใครของมัน แต่ทางโน้นไปทำสะพานนะครับ ทำเป็น ยังไงนะครับเป็น เกาะ นะครับ เอาเสาไปวาง ทำเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับตรงที่เรือลอยลำอยู่ก็จะทำเป็นฐาน ไม่ได้ทำสะพานลงไปนะครับ ถ้าทำสะพานลงไปก็คงไม่คุ้มเขานะครับเพราะมันเป็นตัวเดียวอยู่ในลำน้ำโขงก็คือทำเป็นฐานเจาะ ก็มีเรือ ลำน้ำโขงก็เรือไป วิ่งได้นะครับสำหรับแพ ก็ทำเป็นฐานนะครับฐานเจาะเสา โอ้ไกลๆแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมที่จะเอา น่าจะปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าน่าจะเอาตัวเจาะลงไปเจาะ ได้นะครับสำหรับในลำน้ำโขง นะครับ ตัวนี้ก็เจาะเขาเจาะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ในลำน้ำโขงบ่าวบึงกาฬเลยพูดให้ฟังแล้วว่ามันมี3ตัวนะครับเสา หลักเสาใหญ่ นะครับ ก็เสร็จ3ตัวนี้ก็เท่ากับเสร็จแล้วนะครับสะพานไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬปากซันนะครับ พี่น้อง ต้องเอาไปจนถึงโน่นเลยครับสำหรับสะพานไปจนถึง ตอม่อที่มองอยู่ข้างหน้าโน่นนะครับท่านผู้ชม ไปถึงไม่ถึงตัวเรือนะไปถึงแค่ตอม่อตรงนี้นะครับนี่ตอม่อตรงที่ตัวหนังสือบังอยู่นิดๆหน่อยๆนี่นะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นเสาต้นหนึ่ง และอีกต้นหนึ่งก็โน่นนะครับตรงเรือลอยลำอยู่โน่นนะครับอีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งโขงโน่นเลยฝั่งประเทศลาวเลยครับท่านผู้ชม เขาก็ต้องทำให้เสร็จภายในหน้าแล้งนี้นะครับสำหรับเสา 2-3 ต้นในลำน้ำโขงไม่งั้นก็ ปีผ่านไปแล้วนะอีก2 ปีจะเป็นยังไง ปีผ่านไปสำหรับโครงการนี้ ก็36 เดือนก็2-3 ปีนะครับท่านผู้ชม งานเขาก็ไปได้ไกลนะสำหรับพื้นดิน ที่มองไกลๆนะโน้นก็จะเป็นเสาสะพาน เป็นทางลงเรือก็ รอดูจาก ตัวสะพานที่จะมาประกอบแค่นั้นเองต้องรอ ตัวสะพานที่เขากำลังต่อที่เขาประกอบอยู่ที่ไหนไม่รู้นะ ตัวสะพานนะครับ สะพานจะหล่อมาประกอบเองนะครับ ไม่ได้หล่อตรงนี้นะครับพอประกอบเสร็จ แต่ต้องพื้นสะพานก็ยังเทสะพานเทปูนอยู่นะครับท่านผู้ชม ต้องเทปูนอีกประมาณอีก 3-4 นิ้ว4 นิ้วนะครับ ช่วงนี้ลำน้ำโขงก็แห้งนะครับเหมาะสำหรับที่จะทำงานในลำน้ำโขงได้นะครับ น้ำแห้งฝั่งประเทศไทยน้ำแห้งเยอะเลยมองเห็นโขดหินโขดทรายเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ แห้งลงไปมากๆเลยนะครับ ก็ยังไม่กล้าข้ามไปเท่าไหร่นะครับอันตราย ในลำน้ำโขง ช้าก็ไม่ช้านะครับแต่ตรงที่มองเห็นตรงนี้ก็เจาะกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เจาะเสานะ ก็ใส่ ใช้ลวดนะครับขึงนะครับ ไม่ลวดนะครับนี่ก็จะใช้ ลวดโยงนะครับ แล้วก็สะพานไม้ ก้าวอะไรประมาณนี้ เอาติดตามชมนะครับท่านผู้ชมงานจะเป็นยังไงมายังไงนะครับ เราก็ เอา ภาพข่าวล่าสุดมาฝากให้ท่านผู้ชมครับ มองเห็นเลยนะ เป็นแพนะครับ ประเทศเราใช้อะไรใช้แพ นะครับฝั่งไทยขายสะพานนะครับสะพานในลำน้ำโขงนะ ทางฝั่งลาวนะครับ สะพานตรงนี้เขาก็จะทำให้แคบนะตรง ตอหม้อเขียวๆนั่นนะครับจบละ ถ้ามองอย่างนี้ก็ดูแล้วไม่ใกล้นะครับแต่ถ้าไปดูตัวจริงเนี่ยโอ้ทอดยาวไปไกลมากพอสมควรเลยนะครับไกลมากๆเลยยาวมากจากฝั่งไปตรงโน้นไกลๆพอสมควร ลมครับท่านผู้ชมวันนี้อากาศหนาวนะแล้วก็มีฝนตก ปรอยๆนะครับ ฝนตกมาปรอยๆก็ทำให้อากาศเย็นนะครับ ในมองไกลๆนั้นก็จะเป็นภูเขาควายโอ้อากาศดี <laughs> บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ <laughs> มีหมอกมีเมฆลอยอยู่เหนือ ภูเขาลูกนี้สูงมากๆนะครับ ควาย ตอหม้อตรงสีเขียวนั่นนะครับท่านผู้ชมอีกเสาหนึ่ง นะต่อไปก็ ต่างจังหวัด ที่ต่อไปก็ฝั่ง นะครับฝั่งประเทศลาวเลยนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรการด้วยนะครับท่านผู้ชม